Aatrox The Darkin Blade ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว ชูริมานับเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกแห่งลูนเทอร่า โดยมีกองทัพนักรบสุดแข็งแกร่งนามว่า ซันบอร์น เป็นเหมือนหัวหอกที่ยากจะมีผู้ต้าน นักรบเหล่านี้ล้วนผ่านพิธีกรรมพิเศษอย่างหนึ่ง ทำให้พวกเขาได้รับพลังจากซันดิส จนแข็งแกร่งเหนือนักรบทั่วไป มีพละกำลัง ความเร็ว รวมถึงอายุที่ยืนยาว aatrox เองก็คือหนึ่งในนักรบเหล่านี้ ด้วยความที่ชูริมาถือเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง พวกเขาจึงลุกลานเมืองต่างๆเพื่อยึดครองและขยายอาณาเขต หนึ่งในเมืองเหล่านั้นก็คือ อิคาเทีย ดินแดนทางใต้ของทวีป และเป็นสถานที่เริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด หลังจากที่อิคาเทียถูกยึดครองมานับพันปี ชาวอิคาเทียก็ได้คิดจะก่อกบฏ เพื่อนำอิสรภาพของตนกลับคืนมา พวกเขาได้สังหารหมู่เหล่าทหารชูริมาที่ประจำการอยู่ที่เมือง และยึดกลับมาเป็นของตนเอง แน่นอนว่าทางชูริมาไม่ยอมรับ จึงได้ยกทัพมาหมายจะเอาคืน แต่มีหรือนักรบทั่วไปของอิคาเทียจะต่อกรกับนักรบสุดแข็งแกร่งอย่างเหล่าซันบอนได้ พวกเขาจึงพ่ายแพ้ ทำให้เหล่านักเวทของอิคาเทียตัดสินใจใช้อาวุธลับที่พวกเขาบังเอิญเจอใต้ผืนพิภพของดินแดนตน นั่นก็คือการอัญเชิญเหล่าวอยบอลนั่นเอง แต่ผิดคาด แทนที่พวกมันจะเข้าสู้กับกองทัพชูริมา เป้าหมายแรกของพวกมันกลับเป็นผู้ที่อัญเชิญมันออกมาแทน และนั่นก็ทำให้อาณาจักรอิคาเทียต้องถึงคราวล่มสลาย แต่ปัญหาต่างๆยังไม่จบลง เนื่องจากเป้าหมายโดยกำเนิดของวอยบอลก็คือการลุกรานและทำลายทุกสรรพชีวิต ทำให้เกิดสงครามระหว่างพวกมันและกองทัพชูริมา โดยสงครามนี้กินเวลานับหลายๆปี จนในที่สุดเหล่าวอยบอลก็ถูกหยุดลงได้ โดยการปิดประตูมิติที่พวกมันออกมา ทว่าเหล่านักรบที่รอดชีวิตกลับมาได้ กลับต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปตลอดกาล อย่างที่กล่าวไปนักรบซันบอลเหล่านี้มีชีวิตที่ยืนยาวมากๆ พวกเขายังคงมีชีวิตต่อมาได้แม้สภาพจิตใจจะย่ำแย่ กระทั่งวันที่อาณาจักรชูริมาได้ล่มสลายลง ฟางเส้นสุดท้ายที่ยังคงสภาพจิตใจของพวกเขาก็ขาดลงไป สภาพจิตใจที่ย่ำแย่จากการต่อสู้ทำให้พวกเขาคิดว่าตนเองเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่ง และสมควรเป็นผู้ปกครองพื้นแผ่นดินนี้ พวกเขาเริ่มเรียนรู้ศาสตร์ต้องห้ามต่างๆ ลามไปจนกระทั่งเริ่มต่อสู้กันเอง และนำมาสู่สงครามที่อาจทำให้โลกถึงจุดจบ พร้อมกับชื่อใหม่ที่ถูกเรียกว่า darkin โชคยังดีที่สงครามนี้ได้จบลงก่อน โดยเหล่า darkin ต่างถูกผนึกเอาไว้กับอาวุธที่ตนเองใช้ และเป็นที่มาของสุดยอดอาวุธแห่ง darkin ในเวลาต่อๆมา เวลาผ่านไปนับร้อยปี มีผู้คนบางส่วนต้องการครอบครองพลังของ darkin เหล่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาถูกครอบงำซะเอง ทำให้ darkin จำนวนหนึ่งสามารถหลุดออกจากการผนึกที่ยาวนานนี้ได้ และ aatrox ก็คือหนึ่งในนั้น สิ่งแรกที่เขาต้องการทำก็คือ พยายามจะหาทางที่จะทำให้ตัวเองกลับคืนสู่สภาพอันทรงเกียรติดังในอดีต แต่ก็พบเพียงความล้มเหลว ทำให้เขาเลือกคำตอบสุดท้ายที่จะปลดปล่อยตนเอง ซึ่งก็คือการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปสู่จุดจบ การต่อสู้ สงคราม และความตาย ด้วยความหวังว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายแล้ว ตัวเขาจะได้รับการปลดปล่อย